แฟนสาวของ ‘แจ็ค เชิญยิ้มแอดมิดเข้าโรงพยาบาลด่วนค่ะ เพจคนรักตลกไทยรวมให้กำลังใจหญิงอภิสราอดีตนางแบบภรรยาตลกชื่อดังอย่าง ‘แจ็ค เชิญยิ้มที่เข้าโรงพยาบาลส่งกำลังใจให้สาวหญิงอภิสราคู่ชีวิตของหนุ่ม ‘แจ็ค เชิญยิ้มก่อนจะรับการเปลี่ยนอวัยวะค่ะเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหากันมาอย่างยาวนานนะคะล่าสุดนี้ต้องแบกรับภาระในการฟอกโลหิตสัปดาห์ละ3ครั้งเลยทีเดียวเดือนหนึ่งก็ถึง12ครั้งค่ะล่าสุดเจ้าตัวก็ได้คิวแล้วเพราะว่าต้องขยายเส้นโลหิตอีกครั้งก่อนจะเปลี่ยนถ่ายอวัยวะเป็นที่เรียบร้อยที่โรงพยาบาลศิริราชเธอก็โพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมค่ะโดยบอกเอาไว้เมื่อวันที่16กุมภาพันธ์ได้เข้ารับการรักษาแล้วเจ้าตัวเดินทางไปตรวจเช็คร่างกายที่โรงพยาบาลเตรียมความพร้อมในการรอเตรียมล่วงหน้าอีก1วันซึ่งจะต้องผ่านขั้นตอนการประเมินความเสี่ยงและมาตรการลดความเสี่ยงและสรุปผลก่อนทำการฟื้นตัวอีกด้วย #คนรักตลกไทยขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นะครับงานนี้ทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทางด้านของสาวหญิงอภิสราด้วยเช่นเดียวกันค่ะ